สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำวิธีการสร้างกระเป๋า ID Wallet ใหม่ของเรานะคะ ขั้นแรกนะคะให้เราไปที่ หน้าโฮมนะคะ หน้าแรกนะคะ แล้วมอง ข้างบนซ้ายมือนี้นะคะ วงกลมหกเหลี่ยมนะคะ ให้คลิกเข้าไป เราจะเห็นคำว่ากระเป๋าสตางค์ประจำตัวนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็ มองดูข้างล่างค่ะ มันจะมีอยู่2ช่องนี้นะคะ สีเขียวเนี่ยจะเป็นสำหรับการที่เราเปิดกระเป๋าไว้แล้วเราเอา 12 วลีมาวางนะคะ ถ้าเป็นทางซ้ายสีส้มจะเป็นการที่เราสร้างกระเป๋า ใหม่นะคะ ก็คือให้กดที่สีส้ม ทีนี้ในกรณีนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำวิธีการสร้างกระเป๋าใหม่นี้นะคะ ให้คลิกเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วที่เราต้องเติมมีทั้งหมด 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง แล้วก็กดสร้างนะคะ ช่องแรกนี้นะคะ ID Wallet ของเพื่อนมาวางนะคะ ID Wallet ของเพื่อนอยู่ที่ไหน ก็คือ อยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือตรงที่เพื่อนส่งลิงก์นี้มาให้เรา แล้วเราก็ไปกด คลิกลิงก์แล้วก็คลิก ID Wallet อันนี้ออกมานะคะ เราก็จะได้ Copy ตัว ID Wallet ของเพื่อน ให้ Copy อันนี้ค่ะ ไปวาง ในช่องแรก ในบรรทัดแรกนะคะ แล้วก็อีก2บรรทัดนี้นะคะ ให้ใส่ password นะคะ รหัส ภาษาอังกฤษ อักษร ตัวใหญ่ ตัวเล็ก ตัวเลข รวมกันนะคะ 8 อักษรนะคะ ขึ้นไป ต้องมีคุณสมบัติครบอย่างนี้นะคะ แล้วเขียนให้เหมือนกันทั้งสองช่องนี้นะคะ พิมพ์ให้เหมือนกันทั้งสองช่องนี้ ในตัวอย่างนะคะ อาจจะยกตัวอย่างให้ก็คือ A B C นะคะ 5 5 5 5 5 เสร็จแล้ว อันนี้เราก็ต้องตั้งเหมือนกัน A B C 5 5 5 5 5 เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ถ้า2บรรทัดนี้มันตรงกันถูกต้อง ตรงนี้จะขึ้นคำว่าสร้างนะคะ แล้วตรงช่องนี้ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ มันคือรหัสช่วยจำเฉยๆนะคะคำใบ้เผื่อเราลืมว่าเราใส่รหัสอะไรไว้ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ถ้าเราจำได้ แล้วเสร็จแล้วให้เรากดคำว่าสร้าง รอสักครู่หนึ่งโอเค เขาก็จะบอกว่าให้เราสำรองข้อมูลทันที หมายความว่าเราจะต้องเก็บ 12 วลีนะคะ ให้เราคลิก เตรียมกระดาษปากกามาจดนะคะ แล้วหน้านี้ขอเตือนว่าอย่าเอาไป เก็บไว้ในโน้ตในโทรศัพท์ ในที่สาธารณะหรือให้ใครเห็นไม่ได้นะคะ ต้องเก็บไว้เขียนใส่กระดาษไว้และแยกไว้ต่างหากเลย เพราะว่าปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าจะเอาใส่ไว้ในโทรศัพท์ก็มีการโดนแฮ็กกันไปเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าเรามันเป็นรหัส security ของเราเหมือนเป็นรหัสของ ตู้เซฟเราน่ะ ห้ามให้ใครเห็นนะคะ โอเค เมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ให้เราเก็บหน้าจอนี้นะคะ ด้วยการจด ไว้ เมื่อเราจดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เรา เริ่ม ในการยืนยันข้อมูลนะคะ เราก็คลิกตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเราจดเสร็จแล้วเนี่ย คลิกเลย แล้วเราก็เลือกทีละคำให้มันตรงกับเมื่อตะกี้นี้ที่เรา ได้ทำไว้ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงกันแล้วเนี่ย ให้กดขั้นตอนต่อไป ครบเรียบร้อย เรียบร้อย สำรองข้อมูลสำเร็จนะคะ คลิกสีส้มต่อไป ทีนี้เราก็จะได้กระเป๋านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไป ใส่เปลี่ยนชื่อหน่อย เราจะได้จำได้ เราก็มาดูที่กระเป๋าล่าสุดของเรา มันจะอยู่ ในแถบสีส้มนี้นะคะ ถ้าเราทำสุดท้ายเนี่ยเรา status เราอยู่ที่กระเป๋าไหน มันก็จะขึ้นสีส้มที่แถบกระเป๋านั้น ทีนี้ให้เราเลือกที่3ขีดขวามือนี้นะคะ สุดเนี่ย ให้เราคลิกเข้าไปเพื่อเปลี่ยนชื่อ ให้แก้ไขชื่อตรงนี้ค่ะ ใส่ชื่อไปใหม่ เราจะได้จำได้ แล้วเราก็ใส่ชื่อไป เราตั้งว่า FSP ก็ได้นะคะ ให้เราจำได้ เสร็จแล้วกระเป๋านี้เขาจะมีชื่อว่า FSP แล้วค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อย จากนั้นเนี่ยให้เราดำเนินการเติมเงินเข้าไปที่ wallet นะคะ โดยคลิกที่กระเป๋าเงิน ข้อนี้นะคะ การ donation นะคะ ให้ใช้SCF main นะคะ แล้วก็ใช้ BNB นะคะ แล้วก็ใช้ USDT แล้วก็ใช้ถ้าเรามี FUSD ก็ใช้ FUSD ได้ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้แค่ USDT อย่างเดียวก็ได้นะคะ โอเค ในขั้นตอนเรื่องของการเติมเงินใน wallet ทักมาถามได้ค่ะ
พยะ